ใครมีปัญหาการใช้งาน ChatGPT ภาษาไทย คลิปนี้ต้องดูเลยค่ะ พี่เมลีจะพามือใหม่หัดใช้ เอ ไอ นะคะทำให้ เอ ไอ กลายเป็นผู้ช่วยของเราเหมือนเสกได้ สำหรับใครนะคะที่เคยเรียนรู้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดมาบ้างแล้วนะคะ คลิปนี้รับรองว่าคุณจะอึ้งกับ เอ ไอ ที่ทำได้ประหนึ่งดีดนิ้วในกฎแรงดึงดูดกันเลยทีเดียว อ่า เอ ไอ ตัวที่พี่เมลีจะพามาแนะนำวันนี้นะคะ เป็นตัวฟรี นั่นก็คือ Bard ค่ะ ของ Google นะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยใช้งานหรือว่ากำลังศึกษาตัวนี้อยู่พี่เมลีแนะนำให้ดูเลยจ้ะ พร้อมแล้วไปดูด้วยกันเลยค่ะวิธีการสมัครนะคะ ก็เพื่อนๆเข้ามาในหน้า Google แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Bard บางคนก็อ่านว่าบาก <laughs> สำเนียงภาษาอังกฤษแล้วแต่เลย เอาตามตามสะดวกเลย เพื่อนๆพิมพ์คำนี้นะคะ B A R D Bard นะคะ แล้วก็ Enter แท้แดม จะเห็นว่าตัวที่เพื่อนๆจะสามารถกดเข้ามาแล้วเจอตัวจริงๆของเขานะคะ ไม่ ไม่ตัวบนก็คือตัวล่างนะ ตัว ตัวบนเนี่ยเขายิงโฆษณามาเพื่อนๆจะสมัครตัวบนหรือสมัครตัวล่างได้ไม่มีปัญหานะคะ เดี๋ยวพี่เมลีเอาตัวนี้ละกันค่ะ กดจิ้มเข้าไปเลยแช่แดม อ่า ทีนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถกดทดลองใช้ตรงนี้ได้เลย กดเลยนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้อยู่ในเวอร์ชั่นทดลอง เดือนที่พี่เมลีอัดให้เพื่อนๆ คือเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อนาคตมันอาจจะมีเวอร์ชั่นที่เหลือร้ายกว่านี้นะคะ เขาบอกว่าทำอะไรได้บ้างเนี่ย ช่วยวางแผนเซอร์ไพรส์คลายร้อน ช่วยคิดเมนูเครื่องดื่ม พูดง่ายๆก็คือว่าเป็นเหมือนผู้ช่วยที่มันเฉพาะตัวมากขึ้น เพราะว่าเวลาที่เรา search Google บางทีเนี่ย มันเกิดจากการรวมข้อมูลทางเว็บไซต์หรือข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะคะ มันก็อาจจะได้ทั่วๆไปเนาะ แต่ว่าพวกเนี้ย เฮ้ย มันเฉพาะเจาะจงกับเรื่องที่เราต้องการได้ แหม มากดทดลองใช้กันเลย แท้ดำนะคะ หน้าที่ของเรานะคะ ก็คือเราจะใช้งานของเขาก็กดยอมรับนะคะ เพื่อนๆมาอ่านบริบทเองว่าใช้นู่นนี่นั่นได้ไหมอะไรใดๆนะคะ มาอ่านดูมีข้อกำหนดเป็นภาษาไทยให้นะคะ ก็กดฉันยอมรับแค่นั้นเอง แท้แดม แหม ทีนี้นะคะเขาก็บอกว่าช่วงนี้มันอยู่ในช่วงทดลองนะ คำตอบมันอาจจะไม่ถูกต้องเสมอไป มันเป็นเหตุผลที่พี่มะลิบอกว่า เฮ้ย เพื่อนๆเนี่ยจะต้องใช้ตัว Bard คู่กับ ChatGPT หรือว่าวิจารณญาณส่วนตัวด้วยนะคะ วิจารณญาณข้อมูลอื่นๆมาสนับสนุนด้วย เอ ไอ ส่วนใหญ่ ทุกๆตัวเนี่ยเขาก็จะให้ข้อมูลตรงนี้ไว้นะคะว่า เฮ้ย มันไม่ได้ถูกต้องเสมอไปนะจ๊ะที่รัก เออ นะคะ หน้าที่ของเราเนี่ย ตรงเนี้ยคุณจะอัปเดตไหม ติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้นะคะ ไม่มีผล เพราะคำว่าต่อไปมันใช้ได้ แท้แดมเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถพิมพ์ตรงนี้ได้เลย ตอนแรกไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าทำไม New Chat ไม่ขึ้น เพราะว่าเพื่อนๆมาพิมพ์ตรงนี้ได้เลยอะสมมุตินะคะ เริ่มต้นไม่รู้จะทำอะไร ไม่ต้องไปท่องจำพร้อมนะคะ หรือว่าคำสั่งเพื่อนๆเลย คุณทำอะไรได้บ้างนะคะ Bard อ่ะถามเขาไปเลยนะคะ Bard คุณช่วยฉันทำอะไรได้บ้างนะคะ แบบนี้เลย จะพิมพ์ก็ได้ จะใส่เป็นรูปภาพนะคะ จะใช้ไมโครโฟนพูดอะไรใดๆก็ได้ หลังจากที่เพื่อนๆพร้อม เพื่อนๆก็กดส่งตรงนี้ได้เลยนะคะ ปุ๊บ ก็รอเขาประมวลผลแป๊บดึง ซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้ได้ทั้งภาษาไทย ทั้งภาษาอังกฤษนะคะ วิธีการที่พี่เมริจะแนะนำก็คือให้เพื่อนๆนะคะ ใช้ประโยคประหนึ่งว่าเพื่อนๆเป็นคนคนนั้นแล้ว ยกตัวอย่างเช่น จำลองตัวเองเป็นคุณครูอนุบาล แบบนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าภาษากฎแรงดึงดูดก็คือสวมบทบาทว่าคุณได้รับสิ่งนั้นแล้ว เป็นบุคคลคนนั้นแล้ว act as นะคะอ่ะแต่เราจะมาสอนการใช้งานภาษาไทย แต่ทำให้มันดีขึ้นนะคะ พี่เมริก็ใช้คำว่า จำลองตัวเองเป็น คุณครู นะคะ อนุบาล ต้องเล่าเรื่องประวัติวันลอยกระทงนะคะ ประวัติวันลอยกระทง ให้ เด็กๆอายุประมาณอ่ะเราก็ใส่บริบทไปนะคะ ให้เขาเข้าใจ สี่ถึงห้า ขวบนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็กดส่งเลยค่ะ แท้แดมอ่ะ เขาก็จะใช้ระยะเวลาประมวลผลสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะว่าตัวเนี้ยเขาทำภาษาไทยได้ดีแค่ไหนอ่าเขาก็บอกว่าจำลองตัวเองเป็นคุณครูกับเด็กๆด้วยนะคะ คุณครูสวัสดีเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมีเรื่องวันลอยกระทงมาเล่าให้ฟังนะนะคะลอยกระทงเนี่ยสืบทอดกันมาช้านาน แต่ไอจันทรคติเนี่ยพี่มะลิไม่แน่ใจว่าเด็กๆเขาจะเข้าใจไหมนะคะ เกิดเมื่อไหร่นะคะทำจากอะไรได้บ้าง แล้วก็มีการถามตอบ นะคะเออโต้ตอบกับเด็กๆจำลองตัวเองนะคะ เพราะพี่มะลิบอกแล้วว่าให้จำลองเป็น สี่ถึงห้า ขวบทีนี้ลองใหม่นะคะ แบบเดียวกันเลยนะ แต่ว่าพี่มะลิเนี่ยจะไม่เอาให้เขาสอนเด็ก สี่ถึงห้า ขวบแล้ว พี่มะลิจะทำให้ดูอีกหนึ่งอันนะคะ ก็คือมากดตรง New Chat ตรงนี้นะคะ จำลองตัวเองเป็นเออด้านประวัติศาสตร์ ปั๊บเสร็จแล้วนะพิมพ์ไปเลย สิ่งที่พี่เมลีอยากที่จะแชร์เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆอยากให้เขาตอบแบบไหน ให้เพื่อนๆใช้คำว่าจำลองตัวเองเป็น แล้วตามด้วยอาชีพนั้นๆนะคะ แล้วก็บริบทสิ่งที่เพื่อนๆจะใช้งาน เพื่อนๆจะได้คำตอบของ เอ ไอ เนี่ยมันง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวพี่เมลีจะพาไปเปรียบเทียบกับ ChatGPT ด้วยนะว่าภาษาไทยของตัว Bard เนี่ยมันค่อนข้างดี พอสมควรเลยในมุมมองของพี่เมลีนะคะ ได้คำตอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เขาบอกว่าสวัสดีนักศึกษาทุกคน ผมจะมาเล่าประวัติเนี่ยเห็นไหมคะ มีการเปรียบเทียบว่า เดิมเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยไหนอ่ะพิธีจองเหรียญปะเลียนลอยประทีปจองปะเลียนโอ้ก็แตกต่างจากเด็กห้าขวบพอสมควรเลยนะคะ มีการสะเดาะเคราะห์มีการบูชาเทพเจ้าพระอิศวรก็จะเห็นว่ามีความแตกต่างกันกับจำลองตัวเองเป็นคุณครูนะคะ เพื่อเล่าให้เด็กห้าขวบเข้าใจ เออ เห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแค่เรื่องลอยกระทงเหมือนกันนะ แค่เพื่อนๆรู้จักทริคการใช้งาน และมาใช้เครื่องมือถูกตัวนะคะ อย่างตัว Bard ของ Google เนี่ยเพื่อนๆก็จะทำให้ใช้ภาษาไทยได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวพี่เมลีเอาเปิดแชทใหม่ให้ดูเลย วิธีการสมัครพี่เมลีเคยสอนไว้แล้วใน ChatGPT นะคะเนาะเพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าใครชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปเลือกดูได้ แต่พี่เมลีทำให้ให้ดูแล้วกันว่าเวลาที่เราจะเอาไปใช้งาน เอ ไอ เนี่ยภาษาไทยเนี่ยมันมีข้อจำกัดอยู่พอสมควรนะคะ เสียงของคุณครูอนุบาลสวัสดีค่ะ <laughs> ก็เล่านะคะเออคุณครูเคยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแม่น้ำโขง <laughs> เอออันนี้เพื่อนๆลองอ่านแล้วเปรียบเทียบกันดูเองนะคะว่าว่าว่าเขาทำได้ดีไหมอ่ะเดี๋ยวพี่เมลีลองเปรียบเทียบอีกหนึ่งตัวให้ดูนะ คือโดยส่วนตัวสำหรับภาษาไทยพี่เมลีว่าตัว Bard เนี่ยทำได้ค่อนข้างดี เดี๋ยวพี่เมลีจะพาไปเปิดอีกหนึ่งตัวอย่างรับรองเพื่อนๆว้าวมากเลย อันนี้นะคะ เดี๋ยวเปรียบเทียบอันนี้เป็น ChatGPT นะคะ ตัวฟรีไม่ได้โม้เนี่ยตรง สามจุดห้า นะคะปุ๊บ เพื่อนๆรอดูนะคะ ก็ให้เวลาเขานิดหนึ่ง เพื่อนๆก็จะเห็นว่าการที่เราใช้คำสั่งนะคะ ให้ เอ ไอ เข้าใจว่าคุณจำลองเป็นใครเนี่ย ผลที่ได้คำตอบก็จะมีความแตกต่างกันพอสมควรเลยนะคะ อันนี้เพื่อนๆลองดูนะว่าชอบไม่ชอบ เฮ้ย แล้วสำหรับสายคอนเทนต์สายครูอาจารย์ที่ไม่ได้แบบแค่เรื่องลอยกระทงอ่ะ จะทำยังไงพี่เมลีจะเปิดอันนี้ให้ดูนะคะ มันเป็นจุดที่ทำให้พี่เมลีรู้สึกว่า Bard เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยอ่าอันนี้นะคะ พี่เมลีเนี่ยไปเห็นตัว MacBook ในเว็บไซต์ที่มันเป็นภาษาอังกฤษ ทีเนี้ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ย เราดูตรงเนี้ยแล้วเราแบบจะไปคิดคอนเทนต์เนาะ คิดพาดหัวหรือว่าจะแปลประโยคเนี้ยให้มันสละสลวยเป็นภาษาไทยเนี่ยทำยังไงดีนะคะ basic เลยโดยปกติแล้วพวกเราจะทำไงคะก๊อปแล้วก็ไปใน Google Translate ใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่เมลีจะทำให้ดูนะแบบที่คนทั่วไปเขาทำแล้วคุณจะเห็นพลังของ เอ ไอ นะคะ Google Translate แบบนี้นะคะแท้ดมปึ๊บเนี่ย เป็นไงคะ Google Translate เพื่อนๆก็จะเห็นว่า เฮ้ย เนี่ย แบบเนี้ยมันแปลไม่ได้นะคะ มันมันแปลแล้วมันดูแบบไม่น่าจูงใจเลยไม่สื่อถึง MacBook เลย พี่เมลีนะคะจะใช้วิธีการแบบเนี้ยไปถามใน ChatGPT กับตัว Bard นะคะ ซึ่งจะให้เขาเนี่ยช่วยแปลตรงนี้เป็นภาษาไทย แต่ว่าไม่ใช่แปลธรรมดานะ พี่เมลีเนี่ยจะเอาไปใส่เป็นพาดหัวเป็นสโลแกนด้วยนะคะ สิ่งที่พี่เมลีใช้ก็คือ แบบเดียวกันกับเมื่อกี้เลยค่ะ แต่ว่าพี่เมริเนี่ยใช้แบบนี้นะคะ basic ก็คือจำลองตัวเองเป็น แล้วก็เปลี่ยนอาชีพนะคะ เปลี่ยนตำแหน่งก็คือเป็น Copywriter Expert นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านเขียน Copywriter นะคะ <laughs> พี่เมริก็บอกว่าช่วยแต่งประโยคนี้ให้เป็นสโลแกนที่เป็นภาษาไทยให้หน่อยก็คือพูดง่ายๆเหมือนเราอยากให้เขาแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย แต่ว่าไม่ได้อยากแปลแบบธรรมดาบ้านๆนะคะ เพราะถ้าบ้านๆเนี่ยเราใช้ Google Translate <laughs> ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าประโยคนี้มันแปลบ้านๆไม่ได้นะคะ พี่เมรีก็มาใช้ตัว Bard อ่ะก็แค่กด New Chat นะ แล้วก็ Copy ประโยคนี้ไปนะคะ สรุปแล้วเนี่ยเขาให้คำแนะนำพี่เมรีมาเป็นแบบนี้ โอ้โห จะเห็นว่าเขามีความเข้าใจภาษาไทยได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่ายังไม่ไม่ถึงขั้นว้าวมาก แต่ดีกว่า Google Translate ธรรมดาธรรมดาไหมตัวเองตัวเองดูนะ เออ นะคะ อย่างเขาก็บอกว่า เฮ้ยเนี่ยประโยคแรกนะ คุณสามารถใช้คำเหล่านี้ได้เลย สถานใจสะเทือนอารมณ์สะกดจิต สะกดทุกสายตา สะกดทุกความคิด เออ นะคะ แล้วก็ให้ตัวอย่างการใช้งานมา ส่วนประโยคท้ายเนี่ยนะคะ เขาก็ยังให้มาอีก พร้อมกับให้ตัวอย่างการใช้ ซึ่งจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราเอาคำพวกนี้ค่ะ มาบิดไปบิดมาอย่างน้อยนะ พี่เมรีเชื่อว่ามันก็ดีกว่าการที่เราจะแบบคิดโดยโดยไม่มีพื้นฐานอะถ้าสำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะเราอยากที่จะแปลภาษาอังกฤษโดยเฉพาะภาษาอังกฤษที่มันอยู่เป็นคำพาดหัวเป็นคำคอนเทนต์เป็นอะไรแบบนี้คุณสามารถใช้วิธีการแบบนี้ได้นะคะ ก็คือจำลองตัวเองเป็นอ่ะอาจจะเป็น content creator ก็ได้นะ เป็นใครก็ได้เพื่อนๆลองดูประโยคตรงนี้นะคะ แล้วก็บอกให้เขาเนี่ยช่วยเปลี่ยนประโยคภาษาอังกฤษเหล่านี้ให้เป็นภาษาไทยที่มันดูน่าสนใจหรือแปลเป็นไทยให้ดูกระชับ แปลเป็นไทยให้เด็กอนุบาลเข้าใจให้ผู้ร่วมประชุมเข้าใจให้ใครเข้าใจตรงนี้เพื่อนๆไปเปลี่ยนบริบทดูนะคะ อันนี้คือตัวของ Bard อ่ะและส่วนของ ChatGPT ล่ะ พี่มลีก็ทำแบบเดียวกันนะคะคำถามแบบเดียวกันเลยเนี่ยจะเห็นเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ ChatGPT ทำพี่มิลีก็มองว่าเขาก็ทำได้ดี พอสมควรนะคะ เขาก็จะให้เป็นแบบในหนึ่งประโยคมาเลยอย่างเช่น ทึ่งจนต้องมอง หันมองไม่หยุดนะคะ เออ ประโยคแบบนี้มันก็ดีกว่าที่เราจะเริ่มคิดใหม่หมดเนาะเราอาจจะมาดัดแปลง แต่จะเห็นว่าเนี่ยพี่มิลีรู้สึกว่าเวลาที่มันเป็นภาษาไทยอะค่ะ ตัว Bard เนี่ยเขาเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดี ได้คำที่ค่อนข้างหลากหลายกว่า ChatGPT นะคะ อาจจะด้วย Google มีข้อมูลมากกว่าหรืออะไรเหตุผลใดๆไม่ทราบอ่ะทีนี้เพื่อนๆลองมาดูซิว่าคนคิดสโลแกนเนี่ยพอเป็นแปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยเก่งแค่ไหน เพื่อนๆลองดูนะคะ หลายๆคนอาจจะกลัวว่า เอ ไอ แย่งงานแต่ความจริงแล้ว พี่ไม่รู้ว่า เอ ไอ ไม่ได้แย่งงานนะคะ เขาช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้นสะดวกขึ้น เพราะว่าภาษาไทยเนี่ยมันจะมีความความยากใน step หนึ่งอย่างเช่นคำซ้อนคำซ้ำตำแหน่งสลับคำควบกล้ำใดๆอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะคะ โยค original นะคะ Mind blowing head turning <laughs> แปลด้วย Google นะคะ ก็คือตะลึงหันศีรษะ ตะลึงหันหัวนั่นเองนะคะ พอมาดู เฮ้ย สโลแกนภาษาไทย แท้แท้แท้แทน พลังเหลือหลายสวยเหลียวหลัง โอ้โห จะเห็นว่าแบบ เฮ้ย มันคือว่ามันสะดุดแล้วสวยมากจนต้องมองอะค่ะ จะเห็นว่า โอ้โห จริงๆแล้วเนี่ย แม้เราจะมี เอ ไอ ช่วยนะคะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ย การที่จะเอามาทำให้เป็นภาษาไทยสละสลวยเนี่ย เพื่อนๆก็จะต้องคิดหลายตลบมากยิ่งขึ้นนะคะ เออ แต่พี่มิลลีก็อยากที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วจริงๆเนี่ย ChatGPT เนี่ย นอกจากจะเป็นผู้ช่วยของเราแล้วยังช่วยแปลภาษาได้ด้วยนะคะ รวมถึงเวลาที่เราจะใช้งานเขาได้ดียิ่งขึ้นเนี่ย เพื่อนๆลองใช้ประโยคเหล่านี้จำลองตัวเองเป็นใครแล้วบอกบริบทผู้ฟังแล้วก็บอกว่าให้เขาช่วยแปลงเป็นภาษาไทย ซึ่งพี่มิลีแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยใช้เป็น ChatGPT นะคะ คู่กับตัว Bard คู่กันเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยเอาสองอันนี้มาผนึกกัน ลองอ่านดูซิว่ามันโอเคไหม คุณชอบแบบไหน แล้วคุณมาแต่งประโยคใหม่นะคะ แม้ว่าสโลแกนหรือบทภาษาไทยที่คุณได้มันอาจจะไม่ถึงขั้นแบบโอ้โห อลังการขนาดตัวอย่างที่พี่เมริเอาให้เพื่อนๆดูเนาะ เพราะสิ่งเหล่านี้มันต้องเกิดจากการฝึกฝนนะคะ แล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ฝึกบ่อยๆ เสพบ่อยๆ แต่ว่าพี่เมริเชื่อว่ามันจะย่นระยะเวลาให้เพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นพาดหัวคลิปนะคะ ทำคอนเทนต์ ทำอะไรต่างๆเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ทำได้ผลลัพธ์ยังไงมาแบ่งปันกัน พี่เมริก็ยินดีเลยนะคะ คุณจำลองเป็นใครได้ผลลัพธ์แบบไหน คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันจ้า